สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่ฟ้าพยาบาลใจดีคนเดิมนะคะ สาลินีมิมีพยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากแม่ๆ
เหมือนเดิมนะคะ
แม่ๆถามมาหลายท่านเลยเหมือนกันนะคะ ว่ามีความวิตกกังวลมากเกี่ยวกับเรื่องของผมร่วงหลังคลอดผมร่วงเยอะมาก ผมออกเป็นกระจุกกระจุกเลยแล้วจะทำ
ประสบการณ์ตรงเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเป็นอยู่แต่ว่าดีขึ้นแล้วนะคะ นี่นะคะ เนี่ยผมร่วงแล้วก็มันกำลังจะเกิดใหม่แล้ว
นี่นะคะ จะบอกกันเลยนะคะว่าปกติเนี่ยคนเราเนี่ยก็จะมีผมร่วงทุกวันอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตั้งครรภ์ ผมเราจะร่วงประมาณ 100 เส้นต่อวันเลยทีเดียวนะคะ แต่พอช่วงเวลาที่เราตั้งครรภ์เนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนแบบชั่วคราวขึ้นมา นี่ก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเองนะคะ ช่วงที่เราตั้งครรภ์ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากเลย ซึ่งฮอร์โมนนี้จะมีผลก็คือว่าจะช่วยทำให้เส้นผมของเราแข็งแรงเงางาม ช่วยบำรุงเส้นผมแล้วก็รากผม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงตั้งครรภ์เนี่ยแม่เนี่ยจะมีผมที่สวยงาม แล้วก็ผมจะไม่ค่อยร่วง หรือบางคนไม่ร่วงเลยก็ได้นะคะ ตลอดระยะเวลา 9 เดือนเลย พอหลังคลอดมาเนาะฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายของเราเนี่ยจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนพีคสุดในช่วงที่เดือนที่4ถึง6เพราะฉะนั้นผมของเราจะร่วงในช่วงที่เดือนที่4นะคะ โดยประมาณ หรือโบราณก็จะบอกว่า ผมร่วงเพราะว่าลูกเริ่มจำหน้าแม่ได้แล้ว อันนี้ก็คือ มันเป็นเรื่องของพัฒนาการของเด็กด้วยนะคะ ซึ่งมันมาสอดคล้องตรงกันพอดี นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของกุศโลบายเนาะเขาเรียกว่ากุศโลบายนะคะ ของคนโบราณหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ที่อาจจะเกี่ยวกับว่าแบบช่วงนี้แม่จะเครียดแล้วก็เหนื่อยละ บางคนอาจจะวิตกกังวลเกี่ยวกับ เรื่องของผมร่วง แต่พอรู้ว่าลูกจำหน้าได้แล้วก็อาจจะหายเครียดไปนิดนึง อาจจะดีใจ
เราจะ
จัดการยังไงนะคะ กับผมร่วงเนาะวิธีจัดการอันดับแรกเลยนะคะ เรื่องของอาหาร เราจะต้องรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ โดยเฉพาะโปรตีน สังกะสี แล้วก็ธาตุเหล็กนะคะ ซึ่งมีส่วนช่วยบำรุงเส้นผมของพวกเรานะคะ โปรตีนนั้นนะคะ อย่างเช่นง่ายๆสุดเลยก็คือไข่หรือไข่แดงนั่นเองนะคะ ช่วงที่แม่ฟ้า หลังคลอดนี้ก็จะพยายามรับประทานไข่แดงทุกๆวันเลยนะคะ วันละอย่างน้อย1ฟองเนาะช่วงที่ผมร่วงๆก็จะอาจจะช่วยได้เพราะว่าเป็นโปรตีนนะคะ แล้วก็เรื่องของธาตุเหล็กนั้นอาจจะมีพวกวิตามินพวกโอบิมีน พวกไตรโฟดีนนะคะที่เราได้กินในช่วงท้อง เราก็สามารถนำมาทานได้ในช่วงหลังคลอดได้จนเราให้นมลูกไปจนกระทั่งเราเลิกให้นมลูกเลยนะคะ เพราะว่าในนี้จะมีธาตุเหล็กช่วยเสริม เนื่องจากว่าถ้าเรากินอาหาร ต่างๆ อาจจะไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายนะคะ พวกตับผักใบเขียวอย่างเช่นผักโขมอย่างนี้นะคะ ก็มีธาตุเหล็กมากก็พยายามคุณแม่ก็พยายามทานให้บ่อยขึ้นนะคะ ในเรื่องของสังกะสีอย่างเช่นพวกหอยพวกอาหารทะเลเนี่ยนะคะ อันนี้ก็ จะช่วยบำรุงเส้นผมเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องของอาหารครบ5หมู่นะคะ เรื่องที่2ก็คือสำคัญมากเลย ความเครียด ความวิตกกังวล นอนไม่หลับ นี่เป็นสาเหตุหลักของ ผมร่วงเลยนะคะทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอ ในเมื่อร่างกายของเราอ่อนแอแล้ว ผมก็จะอ่อนแอไปด้วย แล้วก็ทำให้เกิดอาการผมร่วงหนักมากขึ้นนะคะ ส่วนข้อที่3ก็คือเรื่องของการสารเคมีพวกทำสีผมย้อมผมดัดผมนะคะ ถ้าเราหลีกเลี่ยงหรือว่าลดลงได้เราก็ลดลงจะดีค่ะ เพราะว่า ถ้าคุณแม่คนไหนคือถ้าผมร่วงมากก็ควรจะลด หรือว่าหลีกเลี่ยงพวกสารเคมีพวกนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบผมไม่ได้ร่วงหรือไม่เป็นอะไรก็สามารถทำสีผมย้อมผมได้ เหมือนเดิมเหมือน
ต่อไปก็คือ
ในเรื่องของ การหวีผมนะคะ หวีผมเนี่ยนะคะ หวีผม ถ้าเป็นหวีเนี่ยให้เลือกเป็นหวีที่ ฟันห่างๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าแบบนี้ไม่ได้นะคะ แบบนี้ถี่เกินไปค่ะ อันนี้ตัวอย่างที่ผิดนะคะ ตัวอย่าง ถ้าบางคนอาจจะไม่หวีเลยก็ได้นะคะ ถ้าอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนก็เราใช้มือสางๆประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่อยๆให้เบาที่สุดนะคะ เพื่อที่จะผมจะได้ไม่พันกัน แล้วก็ไม่หลุดร่วงลงมาเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ หวีค่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเรื่องของการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าแชมพูสระผมนี่ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ การเลือกใช้แชมพูนี้คุณแม่แนะนำว่าให้เลือกใช้แชมพูที่ เป็นธรรมชาติหรือว่าออร์แกนิกนะคะ ก็จะมีแบบ หลายยี่ห้อหลายรุ่นหลายแบบก็ให้เราเลือกใช้เอา นะคะ ที่สำคัญถ้าเกิด ดูรีวิวได้ก็ยิ่งดีนะคะ ต้องรีวิวจากผู้ที่เขาเคยใช้แล้วว่า ดีหรือว่าได้ผลยังไงนะคะคุณอันนี้เราไม่แนะนำว่าจะต้องเป็น แบรนด์ไหนหรือว่ายี่ห้อไหนนะคะ ให้อันนี้ให้คุณแม่ไปเลือกเองเลยเป็นออร์แกนิกนะคะ ที่ปราศจากสารเคมี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้เลือกรุ่นที่ไม่มีครีม conditioner ผสม ก็คือไม่มีครีมนวดผสมนะคะ เพราะว่าครีมนวดนี้จะทำให้ผมเราอะร่วงมากยิ่งขึ้นนะคะ จะมีแชมพูที่มีส่วนผสมของโปรตีนอยู่นะคะ มีส่วนของผสมของโปรตีนจะช่วยเคลือบให้เส้นผมเราเนี่ยหนาแล้วก็แข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนักขึ้น จะทำให้ลดอาการผมร่วงได้นะคะ ร่วงนี้จะหายไปเมื่อไหร่ ก็จะอยู่ในช่วงของส่วนมากก็ไม่เกิน1ปีนะคะ ไม่เกิน1ปีหลังคลอดผมร่วงก็จะหายแล้วก็จะงอกใหม่ขึ้น บางคนก็จะงอกใหม่ในช่วงของ 7-8 เดือนก็แล้วแต่ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างเช่นของตัวเราเองนะคะ นี่คือผม ผมกำลังจะงอกใหม่นะคะเนี่ยผมเพิ่งงอกใหม่คือร่วงเยอะมากค่ะร่วงเยอะแบบจนตกใจเลยนะคะ อันนี้เป็นลูกคนที่3แล้วก็ยังร่วงเหมือนเดิม ตอนนี้ลูกชายได้8เดือนแล้วนะคะนี่คือผมกำลังเกิดใหม่เลยชี้ฟูมากเลยนะคะ กำลังเกิดใหม่ก็ดีใจค่ะดีใจที่ผมเกิดใหม่นะคะคือ ถ้าเกิน1ปีผมยังร่วงแบบเป็นกระจุกกระจุกร่วงจนเห็นหนังหัวจนหัวล้านเนี่ยนะคะเราควรที่จะพิจารณาพบแพทย์ได้นะคะเนื่องจากว่าสาเหตุที่ผมร่วงหนักมากนั้นอาจจะมีสาเหตุทางด้านการเจ็บป่วยหรือว่าความผิดปกติในร่างกายของเราอย่างเช่น คุณแม่ที่เคยตกเลือดหลังคลอด คนที่เป็นเลือดจางหรือมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์นะคะทำให้เกิดการร่วงของผมได้อันนี้ก็เป็นการร่วงที่ผิดปกติควรที่จะ ไปพบแพทย์ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหรือว่าคุณแม่ๆทั้งหลายนะคะก็ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะจะ อัพคลิปจะลงคลิปที่มีความรู้มีสาระดีๆให้กับ ทุกๆท่านดูเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ